อะไรมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ระบุไปเลยว่าพรรคมึงจะเอาใครแต่ผมตั้งคำถามว่าขบวนการในการที่มึงจะเสนอใครเป็นชื่อนายกเนี่ย มึงเสนอจากอะไรมึงถามประชาชนเหรอ ไม่ใช่นี่มึงดูอ่ะแพทองธารลูกทักษิณ อยู่ดีๆผมถามว่า ไอ้เศรษฐามาได้ไงเศรษฐามีความยึดโยงอะไรกับพรรคเพื่อไทย คุณเป็นสสเขาเหรอหรือคุณเป็นอะไรยังไง อยู่ดีๆนี่ไงมันเป็นการตัดสินใจมาจากทักษิณหมดเอาเศรษฐาแพทองธารเอาชัยเกษม ผมถามว่าอย่างเงี้ยอีพรรคประชาชนทำไมไม่ถามว่ากระบวนการในการเลือกของมึงอย่างเงี้ย ก็ไม่เห็นจะต่างกับอีสิ่งที่มึงไปคัดค้านว่าอันนี้ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งผมก็นี่ก็ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งถ้าผมจะพูดแบบรัฐศาสตร์โดยตรงอ่ะมึงก็ไม่ได้มาเหมือนกันเพราะฉะนั้นอะไรอ่ะ คือต้องบอกว่าถ้าเรื่องแบบนี้ถ้าเถียงกันนะเถียงกันได้ไม่จบอ่ะคือถ้าจะเอาหลักทฤษฎีมาเถียงก็เถียงไม่จบ ผมบอกว่า ทีนี้เรากลับมาถามใหม่ว่า แล้วคุณคิดว่า ประเทศไทยเลือกตั้ง แน่นอนฮะมีเลือกตั้งก็ดีกว่าไม่มีอันนี้ผมยอมรับมีก็ดีกว่าไม่มีแต่ผมก็ถามเหมือนเดิมว่าคุณคิดว่าการเลือกตั้งเมืองไทยอ่ะ คุณยอมรับได้ใช่ไหมถ้าคุณยอมรับได้ก็ไม่ว่ากันฮะ ก็ถ้าคุณยอมรับได้แต่ผมอะยอมรับไม่ค่อยได้แต่ก็ไม่ถึงกับปฏิเสธ 100% แต่ผมยืนยันว่าการเลือกตั้งในประเทศไทยอ่ะทุจริตโสโครกซื้อเสียงแล้วก็คนที่เสนอตัวมาเลือกตั้งเนี่ยมารับเลือกตั้งเนี่ย ก็โจร มาเฟีย นะพูดง่ายๆคือก็เลวอ่ะแต่ประเด็นคือ นี่ไงกระบวนการในการที่กลั่นกรองของพรรคแม่งไม่มีแล้วเสร็จแล้วประชาชนก็คือเหมือนกับทำนองว่ากูก็รู้ว่ามันเป็นมาเฟียแต่ว่าพอดีมันช่วยทำถนนให้กู มันช่วย นู่นนี่นั่นให้กูอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่เป็นไรก็มึงคิดแบบนี้มึงก็อยู่ของมึงไปแบบนี้แล้วกันก็ไม่เป็นไรหรอกใช่ไหมคือผมบอกว่าเรื่องนี้แก้ยาก แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าอีพรรคประชาชนเลยจะมาแก้ได้หรอกแต่ผมตั้งคำถามว่าทั้งหมดทุกวันนี้ที่มึงมาเล่นการเมืองบอกว่าต้องการจะมาแก้ปัญหา แต่มึงก็เป็นตัวปัญหาด้วยไม่ใช่ทุกพรรคเป็นปัญหาหมดนะคือแต่ละพรรคมีปัญหายิบยิบย่อยๆผมถามใหม่ ผมถามเรื่องเขากระโดง มันเป็นที่การรถไฟใช่ไหม แล้วทำไมเนวิน ซึ่งตัวเองก็รู้อยู่ว่าตัวเองเป็นรัฐมนตรีมาตั้งนานเล่นนักการเมืองมาเป็นนักการเมืองมาตั้งนานก็เป็นที่รถไฟแล้วทำไมมึงจะมายื้อกันอยู่อย่างนั้นนะก็ในเมื่อมึงก็รู้ว่าที่รถไฟก็ต้องเป็นที่รถไฟ แล้วมันขายได้ยังไง คือจริงๆคุณควรจะต้องอ๋อโอเคถ้ามันเป็นความผิดพลาดของสมัยบรรพบุรุษผมทำไว้ผมคืนแต่ผมขอค่าชดเชยนะ โอเคนี่เขามาคุยกันใหม่แต่ก็ต้องมานึกอีกทีว่าตอนที่มึงได้อะที่มึงได้เนี่ย มึงได้เพราะว่าบรรพบุรุษมึงจริงแต่บรรพบุรุษมึงไปมีอำนาจเหนืออีกระทรวงมหาดไทยมีอำนาจเหนือ อีอธิบดีกรมที่ดินหรือเปล่า คือผมว่าเรื่องเหล่านี้มันไล่เบี้ยได้หมดนะว่าคุณได้มายุคไหนได้มายุคใครใครเป็นรัฐมนตรีใครเป็นอธิบดีกรมที่ดินนี้ ก็โอเคต่อให้แม่งตายไปแล้วเนี่ยถ้าจะเอาจริงๆอ่ะ ก็คุณก็ไปแก้กฎหมายที่ยึดทรัพย์กลับไปยึดทรัพย์มันว่าอธิบดีคนเนี้ยตั้งแต่สมัยรัฐมนตรีถ้าผมจำไม่ผิดเรื่องเขากระโดงปี13อ่ะ13คือสมัยถนอม แล้วตอนนั้นไปดูใครเป็นมหาดไทย แล้วอีใครเป็นอธิบดี เรื่องเหล่านี้มันเช็คได้ก็มึงไปทำเนียบอะมึงยังเห็นเลยว่านายกรัฐมนตรีคนแรกของมึงอะคือใครแล้วลูกหลานมันอยู่ไหนนะมึงก็ไปไล่ยึดทรัพย์แม่งมาสิว่าเฮ้ยพ่อมึงทำผิดไว้แต่ผมไม่รู้นะนี่เรื่องกฎหมายต้องไปดูอีกทีนะคือความผิดของพ่อเนี่ยจะตกมาถึงลูกไหม ผมว่ามันก็ต้องถึงนะถ้าจะเอาจริงๆเพราะว่าก็พ่อมึงทำไว้แล้วโคตรเหง้ามึงอะสะสมโภคทรัพย์ไว้ให้ลูกมึงอะฟูใช่มึงนะฟูใช่ลูกมึงเกิดมาแวะมาแวะแรกเนี่ยมีเงินอยู่ ในพุงมึงอะ70,000 กว่าล้านเนี่ยเป็นไปได้ไงลูกมึงเกิดมามีเงินอยู่70,000 กว่าล้านในขณะที่ลูกคนอื่นมาแม่งไม่มีอะไรสักอย่างต้องมาหาแทบตายผมว่าถ้าจะเอาจริงๆอะคุณต้องไปแก้แล้วถ้าคุณมีอำนาจรัฐคุณก็ต้องแก้ คืออย่างเรื่องเขากระโดงเนี่ยผมก็ถามว่าเข้าใจตอนนี้หลายคนอาจจะเชียร์อนุทินผมก็ไม่ได้คัดค้านให้เขามากนะแต่ก็ไม่ได้เชียร์เขานะครับแต่ผมบอกว่า เอาแล้วเรื่องเขากระโดงจะเอาไง ที่ดินการรถไฟจะเอาไงคุณจะเอาไง คุณจะคิดว่าตอนนั้นมันเป็นของของคุณเหรอ เออคือคุณต้องพูดเรื่องนี้ให้จบก่อนด้วยแล้วก็แม้กระทั่งอีเรื่องสนามกอล์ฟอัลไพน์อัลเพยอะไรเงี้ยคุณเอาให้ชัดครับคือไม่ใช่เข้ามาเสร็จแล้วทุกคนก็เกาหลังเกาตีนกันเองกันไปกันมาเนี่ยนี่มันคือผลประโยชน์ส่วนตัว มันไม่ใช่ผลประโยชน์ของประเทศชาติ อันนี้ยังไม่รู้ในเรื่องที่มึงไปแอบทำงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรอีกไว้เต็มเลยครับเพราะฉะนั้น ไอ้การเปลี่ยนขั้วทางการเมืองในครั้งนี้มันไม่เปลี่ยนขั้วเพื่อประชาชนนะครับมันเปลี่ยน คำว่าประชาชนไม่ใช่พรรคนะครับหมายถึงว่าคนที่เป็น people นะครับ people เป็นพลเรือนพลเมืองเนี่ย คือไม่ได้ผมไม่เห็นเลยว่ามันจะทำให้เพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติไม่เห็นอะมันเป็นเรื่องของชิงอำนาจแย่งอำนาจต่อรองผลประโยชน์แล้วก็ที่สำคัญก็คือ พรรคการเมือง นักการเมืองก็ยังคงแสวงหาผลประโยชน์เหมือนเดิม ผมไม่เห็นว่ามันจะเปลี่ยนไปจากยุค 30-40 ปีที่แล้วต่อให้